วันนี้จะพามาตัดหญ้านะจ้า ตัดหญ้ากันเลย ซอย 12 จ้า ออกมาพัฒนาวันนี้อากาศดีมากเลยจ้า ตัดหญ้าไม่ค่อยร้อนเลยจ้า ไปเรื่อยๆเลย นี่จ้า ตัดแล้วก็เก็บ คนเก็บก็เก็บจ้า คนตัดก็ตัดจ้า ตัดไปเรื่อยๆเลย มาเลยจ้า มาดูด้วยกันเด้อ จ้า ตัดหญ้าจ้า ทุเรียนจ้า ดูด้วยกันเลย หันมาทางนี้ก็เป็นหมู่บ้านจ้ะ หมู่บ้าน ตัดหญ้า ไปมึงไปไกลๆนู้นจะเป็นถนนเอกชัยนะจ้า